ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI Unlocked กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาอัปเดตให้สมาชิกอ่าอัปเดตให้สมาชิกว่าตอนนี้ผมมีคอร์สใหม่ขึ้นมาให้แล้วนะครับผมก็คือคอร์ส AI Content Creator ครับผมจับเงินล้านด้วย AI นั่นเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมทำมาแล้วครับผมผมพิสูจน์มาให้แล้วว่ามันทำได้นะกับการหาอ่ารายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนนะครับผม หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนด้วยการใช้ AI เออ มันทำได้จริง ผมทำมาให้ดูแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่คิดว่า เอ๊ะ มันไม่น่าเป็นไปได้เนี่ย ผมบอกเลยมันทำได้ครับผม เออ มันทำได้ โดยที่คุณสามารถเป็นใครก็ได้ครับผม แล้วก็มัน การทำ การทำตัวเนี้ยก็คือมันเป็น อ่า use case ที่ผมทำขึ้นมา ก็คือการขายสมาชิก ขายคอร์สออนไลน์นั่นแหละ เออ การขายคอร์สออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงเนาะ แล้วก็คุณไม่ต้องกังวลว่า อ่า คุณไม่ใช่โคช คุณไม่ใช่คนเก่ง คุณไม่ได้เป็น expert ด้านไหนอะไรแบบนี้ AI ช่วยคุณได้ครับผม เออ ๆ ผมบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ คุณอยู่ใน อ่า สังคมไหน คุณอยู่ในกลุ่ม อาจเป็นครู อาจเป็น อ่า ช่าง อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณพยายามมองหา product ของตัวเองให้เจอ หาจุดขายของตัวเองให้เจอ หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอครับผม แล้วดูว่าไอ้จุดนั้นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น product เปลี่ยนเป็นคอร์ส เปลี่ยนเป็น digital product เปลี่ยนเป็นอะไรได้ไหม เพื่อที่จะเอามาขาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่คุณเอามาขายแบบเนี้ย เอ่อ มันเป็น digital product ครับผม แล้วมันจะสร้าง passive income ให้คุณนั่นเอง คือคุณไม่ต้องมีต้นทุนอะ คุณ คุณทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็มันสามารถขายได้เรื่อยๆเนาะ ถามว่าต้นทุนคืออะไร ต้นทุนคือการตลาดครับผม การยิง ad โฆษณา ถามว่ามัน มันจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีงบที่จะลงทุนเนาะ คุณก็แค่ทำมาแล้วคุณมาทำยูทูบโปรโมตก็ได้ครับผม เอา traffic ฟรีจากยูทูบเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ย เออ ผมทำอยู่เนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องไปยิง ad ผมก็สามารถมีลูกค้าบางส่วนที่มาจากยูทูบได้นะครับผม แต่ผมยิง ad เออ ๆ คุณจะเห็นว่าผมยิง ad มากมายในเฟซบุ๊กเนาะ เพราะว่าผมอยากได้ยอด หนึ่ง ล้านบาท เพื่อที่จะนำมาเป็น อ่า story เคสนี้นี่เองครับผม เป็น use case เคสนี้ให้ อ่า สมาชิกได้ดูกันนั่นเอง เพราะผมเคยบอกตอน อ่า ตอนที่เขาสมัครเข้ามาใหม่ๆแล้วว่า เดี๋ยวผมจะแชร์ไอ้ตัว อ่า ขายคอร์สออนไลน์ตัวเนี้ยให้ดูว่า เดี๋ยวถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะได้ มันจะได้ยอดเท่าไร แล้วมันทำอะไรไปบ้างแบบนี้ครับผม ก็มาตามสัญญาครับผม ก็มา ตอนนี้ทำคอร์สเสร็จแล้วเนาะ ทำคอร์สให้ดูเสร็จแล้ว สำหรับใครที่สนใจสามารถสมัครสมาชิกไปดูได้เลย เนี่ยผมไม่ได้มาขายคอร์สนี้นะ ถูกไหม อา แต่ผมก็ขายได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ อือฮึ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่สมัครสมาชิกกับผมเนี่ย ผมอัปเดตให้ฟรีครับผม ผมไม่ได้ อ่า เก็บเงินเพิ่มเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วสามารถไปดูคอร์สนี้ได้เลยครับผม ตอนนี้น่าจะเผยแพร่มาแล้วนะ ส่วนใครที่สนใจ ใครที่มองหาโอกาสในการหารายได้เสริมอยู่ ผมมาบอกให้คุณฟังแล้วครับผมว่ามันสามารถทำได้ เอ ไอ สามารถเปลี่ยนให้คุณกลายเป็น Content Creator ได้ เอ ไอ สามารถเปลี่ยนให้คุณเป็นโค้ชได้ เอ ไอ สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ครับผม เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวแล้วก็เดินออกมาจากตัว Comfort Zone ของตัวเองเนาะ ลองมาทำดู อย่างผมเนี่ยมา ถ้าคุณ ไม่รู้เนาะ ผมจะบอกเลยว่า ผมไม่ได้ออกหน้ากล้องนะ ตอนได้ หนึ่งล้านบาท ผมไม่ได้ออก ผมเปิด ผมเปิดกล้องตอนที่ผมได้ หนึ่งล้านแล้วนะครับผม แล้วก็ผมพูดไม่เก่ง ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง แล้วก็เป็นแนว introvert มากกว่าเนาะ ซึ่งผมก็พิสูจน์แล้วนะว่ามันสามารถทำได้ครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล พยายาม ผมรู้ว่าคุณจะมีข้ออ้างอย่างนู้นอย่างนี้ว่ามันทำ มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ๊ะ มันอาย มันจะต้องเปิดกล้อง เอ๊ะ เป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนไม่มีพื้นฐานอะไรพวกนี้ ผมตัดทิ้งให้หมดเลยผม ผมพิสูจน์ให้แล้วว่ามันทำได้ เออ คุณอย่ามาเถียง ผมบอกว่ามันทำได้ มันก็ทำได้แค่นั้นนะ แค่ว่า เอ่อ คุณมีความพยายามมากพอหรือเปล่าเนาะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองครับผม คุณ คุณกล้าพอที่จะทำหรือเปล่า พยายามมากพอที่จะทำหรือเปล่า อยากได้รายได้ตรงนี้จริงๆหรือเปล่า ทำจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ทำสองวันเลิก ทำสามวันเลิกเนาะ มันไม่มีอะไรที่มันจะได้มาง่ายๆครับผม ใครที่เขาบอกว่ารายได้เดือนละแสน อ่า หารายได้เดือนละแสนเนี่ย เขาขายกันง่ายๆ ผมบอกเลยหลังบ้านเนี่ยเขาทำยาก เออ มันไม่มีง่ายหรอกครับผม ถ้าขึ้นแสนนะ ขึ้นแสนเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามครับผมเนาะ แล้วก็ถ้าคุณขึ้นแสนจริง ผมบอกเลย คุณ คุณทำรายได้เดือนละแสนได้จริง คุณสามารถเอารายได้เดือนละแสนนั้นมาทำเป็นคอร์สขายได้นะ เออ แล้วคุณก็จะได้เงินอีกครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ